ลดความอ้วนไม่ได้สักทีเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณมี mindset ของคนอ้วนค่ะ หลายคนนะคะยังไม่รู้ข้อนี้ค่ะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา เริ่มต้นจากความคิดของเราค่ะ เมื่อไรก็ตามที่คุณคิดว่าคุณเป็นยังไง คุณเป็นคนนั้นค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนมีสุขภาพดี คุณเป็นคนนั้นค่ะ ครูยกตัวอย่างนี้ค่ะ สมมุติว่ามีคนมาชวนคุณกินขนมเค้ก แล้วคุณนะคะ พูดกับคนคนนั้นนะคะ คนที่ชวนคุณกินขนมเค้ก คุณบอกว่า อ๋อ พอดีช่วงนี้ฉันแบบไม่กินขนมนะคะ ช่วงนี้ฉันลดหุ่นอยู่นะคะ ถ้าคุณพูดแบบนี้ค่ะ คุณจะกลับมาอ้วนอีกค่ะ เพราะว่าคำพูดของคุณเนี่ยบ่งบอกเลยค่ะว่าคุณแค่อยากจะลดอาหารหวานๆแบบนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ แปลว่าเบื้องแท้ของคุณลึกๆของคุณแล้วเนี่ย คุณเนี่ยอยากกินมันมากๆค่ะ แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะว่า คุณบอกกับคนนั้นไปค่ะว่า ฉันไม่กินของหวาน แบบนี้คุณเนี่ย define ตัวเองไปเลยว่า คุณเนี่ยไม่กินของหวาน เนี่ยแหละค่ะ คนแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่กลับมาอ้วนอีกตลอดชีวิตค่ะ เวลาที่คุณจะตั้งเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ่นของคุณสุขภาพเรื่อง ทุกๆอย่างในชีวิตของคุณนะคะ ให้คุณนิยามตัวคุณว่าคุณเป็นคนนั้นค่ะ สมมุติคุณบอกว่าคุณอยากวิ่งมาราธอน ไอ้แบบเนี้ยคุณมักจะไม่ค่อยได้วิ่งค่ะ แต่คุณบอกว่าฉันเป็นนักวิ่ง แบบนี้ค่ะ คุณจะกลับมาเป็นคนที่วิ่งได้จริงๆค่ะ อย่างของครูตอนนี้ค่ะ ครูก็เริ่มที่จะกินคลีนค่ะ แต่ถ้าครูบอกว่าฉันเป็นคนกินคลีน อันนี้มันดูเป็นแบบว่าไม่แรงนะคะ มันดูเป้าหมายไม่แรงเหมือนแค่กินคลีนเพื่อชั่วคราวค่ะ แต่ครูเปลี่ยนใหม่ค่ะว่าฉันเป็นคนรักสุขภาพ ดังนั้นวันนี้ตอนนี้ถ้าอยากจะเอาอะไรเข้าปากเนี่ยครูบอกตัวเองว่าฉันเนี่ยรักสุขภาพ ดังนั้นครูก็จะเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยไอ้แบบนี้บางอันมันไม่มีประโยชน์ครูก็ไม่กินนะคะ ครูก็จะเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือเทคนิคดีๆนะคะ ที่ครูอยากเอามาฝากกันวันนี้นะคะ ให้คุณมีความคิดนะคะของคนที่สุขภาพดี มีความคิดของคนที่มีรูปร่างดีนะคะ มันจะช่วยให้คุณค่ะสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ และถ้าคุณสนใจนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครูได้เลยที่เพจ Passion to Win นะคะ